สมมตินะครับนะว่าสิงโตกำลังหลับอยู่นะ ตกใจตื่นขึ้นมาด้วยเสียงฟ้าร้องหรือเสียงฟ้าคำราม ด้วยความตระหนกตกใจ โมโหหิวอีกส่วนหนึ่งครับสลัดเนื้อเลียเนื้อเลียตัวแล้วจะออกเดินทางไปกลางป่าเพื่อที่จะไปหาอาหารมารับประทาน
อ่าทีมงานลูกเจ้าพ่อธงชัยช่วยขยับ หางมันติดอยู่ที่กกหู จับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นไปครับเดี๋ยวมันก็หลุดเองฮะ มันเป็นมารยาทของนักแสดงนะครับ
ต้องถามถึงความรู้กันสักหน่อย
ครับ
ไม่ได้อวดเก่งหรืออวดรู้นะครับ
ครับ
หัววันนี้กับทีมงานของสิงโตลูกเจ้าพ่อธงชัย
ครับผม
ดำขาวเขียว
ครับ
นะครับและสังเกตนะครับ สองข้างแก้ม ของพญาสิงห์ หรือว่าพญาราชสีห์ จะเป็นลูกตุ้มสีแดงเพราะว่า ในตำนาน เล่าขานว่า หัวสิงโตหัวนี้
ครับ ทำไมฮะ
เป็นหัวที่ดุมาก
ฮะ ครับผมก็ไม่เห็นดุนะไม่เห็นไปขี่ใครเลยเดี๋ยวก็เดินแห่ของมันอ่ะ
เอาเป็นเรื่องเป็นราว
เอาก็ผมเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ
จันจูโลกเล่าปีหรือหรือหรือว่า
ไม่รู้ฮะต้องต้องไปถามผู้รู้อีกคนนึงฮะ
กวนอู เตียวหุย
ฮะ
อาจารย์พลส่งสัญญาณมาว่าเป็นหัวสิงโต
เตียวหุยครับ
ผมก็นึกว่าเพื่อนผมจะตอบได้
ฮะผมผมไม่เก่งขนาดนั้นครับ
ไอ้เรื่องนอก
แต่ผมรู้ว่าว่าสิงโตตรงนี้เป็นธงสีแดงนะสองกกนะมีติ่งหูนะครับนะ
ไอ้เรื่องนอกเรื่องมันเป็น
ฮะ แต่จริงๆถ้าลายเนี้ยถ้าเป็นของนอกต้องลายขนนก
ฮะ
นะครับนี่เป็นของไทยนะครับนะ
จริงเหรอ
ครับ
เป็นของไทยเขาบอกว่าของไทย
ไปจำ ผมไปจำข้างบ้านมา ข้างบ้านเขาบอกผมมา
รู้แต่ว่าดำขาวเขียวเตียวหุย อ่า สมัยของปีละกาเขาเรียกหัวโกโก้
ครับผม
นะครับ หลากหลายความรู้
เรามาดูสิงโตดีกว่านะดูการแสดง เด็กสมัยใหม่ครับอายุเพียงยี่สิบกว่า
ปูลูกจะบอกเขาตก
ทำไมฮะ ผมพูดผิดเปล่าครับ
ถูกแล้ว
พูดผิดยกมือค้านได้นะ
เพราะว่าดำขาวเขียว
เพราะว่าผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้ผมก็หัดเรื่องสิงโตมานะครับนะ
เพราะว่าดำขาวเขียวของสิงโต เจ้าพ่อเขาตกเขาก็มีนะครับ ถ้าเป็นหัวในตำนานเตียวหุยนะครับ สมัยก่อนเขาวัดกันที่หัวเบอร์อะไรขอบเท่าไหร่
ครับ
ต้องถามคุณเล็กใจนะครับคุณเล็กใจเป็นคนทำหัวคุณมาวินก็เป็นคนทำหัวเหมือนกันนะครับ หัวสิง โตเบอร์อะไรนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ นะครับจะมีขอบของมัน
ยกและในขณะที่เดินทางมากลางป่ารู้สึกหิวโหยหันไปเห็นผักหรือว่าแปะไข่ ก็อยากจะกินขึ้นมาแต่ด้วยความระแวดระวังนั้น พญาราชสีห์จึงจดจ้องและเมียงมองพร้อมกับทั้งระแวงด้วยว่าจะมีใครมาถึงตัวหรือไม่ หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังจดจ้องเมียงมองพร้อมกับทั้งใช้ลมปากเป่า เพื่อที่ไม่ให้ สิ่งที่มีชีวิตแฝงและได้กายอยู่ในสัตว์อยู่ในผักที่จะกิน ถ้าเป็นมดเป็นแมลงเขาก็จะใช้ปากกระพือเพื่อที่จะไล่ถ้าไม่มีอะไรอ่ะ ก็จะเข้าเรื่องก็มาเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะอยู่เงี้ย ไอ้ฟังไอ้จ๋องก็ฟังไอ้จ๋อง
อ่า เฮ้
แต่ละคณะแตกต่างฝีไม้ลายมือครับ
นะในการเด้ คุณลาภรรยาบอกว่าจะต้องเป่าซะก่อน ปัดฝุ่นไปซะก่อน
ครับผมผมก็บอกว่าครับจะเป่ากระถามาหาเราด้วย เอาฮะเอาให้เต็มที่ครับคุณจ๋อง ผมแล้วที่คนเขาบอกมึงไม่ได้เล่นสิงโตมึงเล่นสิงโตไม่เป็นอ่ะ มีคนไปเล่าฮะว่าจ๋องแจ๋งเล่นสิงโตไม่เป็น
แล้วมีเงินที่ไหน
แต่ไม่รู้มันไปรับธงพระราชทานเขาหลุดพ่อพระปางต้อนหาได้ยังไงผมก็งงเหมือนกันไอ้คนที่เล่าสงสัยมันเพิ่งตื่นอ่ะ นะฮะ
มันเป็นเรื่องราวของอดีตที่ไม่สามารถย้อนอดีตกลับมาให้คนได้เห็นได้
ในระหว่างที่จะกินหรือว่าจะขบเคี้ยวนั้น ความระแวดระวังหรือความก็ไม่โอ้ยมีใครมาหลังเปล่าวะโอ้โหไม่มี
มันเสียงดัง
เสียงตะเปิด
เสียงมันดังตรงมึงนี่แหละ จบจากการแสดงของสิงโตห้าคณะจะได้ชมสิงโตกินมะพร้าวนะ
ฝากบอกคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อพระเพลิงนะครับ ปีหน้าถ้ามีแห่ไม่ต้องเรียกผมมานะ
ทำไมครับ
ไอ้สองมาคนเดียวพอ
เอาเหรอ
ครับ
เดี๋ยวผมไม่รู้จะแบ่งยังไงแน่เลย
ผมจะแบ่งพรรคแบ่งพวกกับมันอีกทีนึงแล้ว
จริงหรือเปล่า
ครับลีลาท่านี้เป็นของ ที่ดำวังแดงนะครับนะที่
อาจารย์ดำวังแดงนะ
ครับผมนะครับที่อาเลนหรือว่าตกแต่งขึ้นมาใหม่ นะครับเป็นสิงโตนอนใช้นะครับจริงๆต้องนอนกับพื้นนะครับนะ ที่สอวังแดงที่พี่ดำเขาเองทำการสอนมานะครับโดยเฉพาะที่รับมามากที่สุดก็คืออาจารย์พลลูกธนบุรี
ครับ
นะครับได้มามากที่สุด
กำลังเคี้ยวอย่างอร่อยอร่อย
ตอนอยู่ในคณะว่ามันดีนะมันโยนผัก ดีไม่โดนหัว <laughs> คุณอ่อนนะ ก็เป็นอีกหนึ่งคณะนะครับหรือว่าหนึ่งทีมงานที่ มีการ ฝึกซ้อมหรือว่ามีการอนุรักษ์ การแสดง ไม่เคยกินครับสิ่งชนิดนี้ จึงเกิดอาการมึนเมาหรือว่ามึนงงนะครับนะเพราะว่าของดีๆจากสวงสวรรค์นั้น ฮะหล่นลงมาประทานให้ทางด้านสิงโต กินครับ เมาอะอยากจะหลับอยากจะ
นี่คือศิลปะการแสดงของสิงโตลูกเจ้าพ่อธงชัยนะครับ ครับซึ่งหาชมได้ยาก
ไม่ตบมือดังๆสักครั้งเลยครับ นะสำหรับสิ่งดีๆที่เขาได้อนุรักษ์ให้พวกเราได้ดูกันอาจจะเป็นของโบราณนะครับนะแต่ ครบสูตรนะครับนั่นเขาเรียกครบเครื่องกระบวนการนะครับการเชิด เพราะวันนี้แต่ละทีมงานนั้นเจ็ดทีมงานแล้ว นะครับนำสิ่งดีๆมามอบให้ นะครับ สิงโตกทม สิงโตตจว และ สิงโตต่างๆนะครับณขณะนี้ กระบวนการไลฟ์สดของทีมงาน LionDance ก็ดีหรือคุณดวงอนุรักษ์สิงโตไทยก็ดีและหลายๆเพจนะครับคุณเหมียวเจ้าพระยาและไลฟ์สดต่างๆขณะนี้แพร่ภาพไปทั่วโลกนะครับนะเพราะว่าทางเฟซบุ๊กของเรานั้นเชื่อมโยงทั่วโลกให้ถึงกัน นะครับต่างประเทศเขาก็คงดูเราอยู่ นะครับแต่ขอโทษทีฮะ สิงโตไทยนั้นไม่มีการออกไข่นะครับนะ อ่า นี่นี่ดูการกิ้ง อ่า มันต้องเป็นตำรับตำราของผู้สอน นะ อาจารย์อ่อนครับนะปีนี้ สี่สิบเจ็ดนะฮะแก่มากนะครับนะไม่อยากเชื่อ
อ่อนสัมปยา
นะ
ยังพอจะทันรุ่นกันอยู่
ครับผม
นะจะเป็น เพื่อนพ้องน้องพี่
อ่าสำหรับคุณวิสารชุมวิจิตรที่อยากจะชมสิงโตกินมะพร้าวก็นะให้เตรียมมะพร้าวมาเลยนะครับเพราะว่า นักแสดงครับพร้อม แต่เขาบอกว่าถ้าเขาเชิญก็ต้อง เบาๆเบาๆโตจะนอน เฮ้ยอย่ายิ้มได้ไหม ยิ้มแล้วแม่งโคตรจริงใจเลย ลองเพชรไม่เอาแล้ว ข้าวหมดลงกินใช่ไหม ข้าวกูอ่ะ ไม่มีแล้วนะมีแล้วล่ะกูรู้ เมื่อกี้มันกระซิบมา ฮะ อ่ามีแล้วล่ะ เดี๋ยวไปหากินที่อื่นก็ได้
คุณแหลมครับ
ครับ
สิ่งที่น่าภาคภูมิใจทุกๆคณะได้ออกหัวแม็กทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ครับ ออกหัวแม็กใหม่ทั้งนั้นเมื่อกี้ คุณแหลมกดน้อยบอกว่าเดี๋ยวทุกคณะทำการแสดงเสร็จแล้ว
อยากจะถ่าย
ภาพแห่งประวัติศาสตร์นะครับที่ตลาดพลูก็จะให้ทุกคณะนะครับนำสิ่งของมารวมกัน
ตบมือรับลูกพ่อธงชัยนะครับนะ